สวัสดีค่ะ
ห้ามอะไรดิ
ชื่อ ฮานะ วันนี้เราจะ มารีวิวป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่
ค่ะ
รสอะไรก็ได้ที่ตัวเองจะชอบ
ทำไมรีวิวไม่เหมือนคิริน
น้าต่างคนต่างมีลักษณะของตัวเองลูก
เธอต้องพูดลักษณะด้วยนะ เอาบล็อกกี้ใหม่ขึ้นมาแล้วพูดลักษณะว่ามันเป็นยังไงมันเรียบหรือมันขรุขระ
ลักษณะมันเป็นยังไงมันเรียบหรือว่าขรุขระคะลองจับดูเลย
หยิบบ็อกกี้
<laughs> เขาจะจับได้ไงเรา อ่าแกะออกมานะ
มันเป็นอย่างนี
หมาสมมติหมาเป็นท่านผู้ชม
้ แล้วก็ มาแกะให้หน่อย
อ่าค่ะโอเค
ไว้ยังไม่ทัน
อ่าโอเคค่ะแกะแล้วค่ะ
แกะและมันจะเป็นอย่างนี้
สีอะไรลูก
เป็นสีชมพู
แด
เข้าใจไหม มาจะเอาลง
ค่ะ
YouTube ตอนไหน
เดี๋ยวลงเดี๋ยวหนูก็ทำต่อเลยหนูไม่ต้องหันมาถามมาค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงขอลองชิมก่อนนะคะ
อืมเป็นไงคะ
สตรอเบอรี่
<laughs> นั่นแหละเป็นยังไง หวานขมเปรี้ยวหรืออะไร
หวาน
อืม ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะขนม
ส่วนประกอบมีป๊อกกี้ ส่วนประกอบมีป๊อกกี้กินกับนมนะคะ
อ่ากินกับนมค่ะ
เฮ้ย
เออกินแกล้งได้ไง <laughs> ทำไมต้องปลอมๆด้วยล่ะก็กินดิโอเคโอเคไม่กินก็ได้
กินปอ มๆ
โอเค จบยังคะ น้องคิริน
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่
ค่ะ
ต่อไปตา
ะ
บ๊ายบา
หนูอีกต่อไปตา
ย